ทุกวันนี้เนี่ยโลกของการลงทุนนี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวทางบลจ.วรรณเองเขาจะมีการจัดสัมมนาที่น่าสนใจมากครับ เป็นงานสัมมนา Investment Forum ประจำปีนี้ของ วัน เอ เอ็ม นะครับ ลองไปติดตามในรายละเอียดกันดูครับ
บลจ.วรรณจัดสัมมนาออนไลน์ในหัวข้อ วัน เอ เอ็ม Investment Forum สองพันยี่สิบสอง Embracing the Future Achieve in Investment Paradigm in the Digital Age เตรียมพร้อมการลงทุนสู่โลกอนาคต การลงทุนแบบไหนสร้างผลตอบแทน เพื่อเป็นแนวทางให้กับนักลงทุนในการเตรียมพร้อมการลงทุนรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในงานสัมมนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บรรยายพิเศษในหัวข้อ Investing in the New Digital World และยังได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดทุน ให้เกียรติเป็นวิทยากรในงานสัมมนา Embracing the Future Achieve in Investment Paradigm in the Digital Age ได้แก่คุณพจน์ หรินสุด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวันจำกัด คุณสุรศักดิ์ธรรมโม กรรมการผู้จัดการบล.ไพรเวลท์โซลูชั่น คุณจิรายุสทรัพย์ศรีโสภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบิทคับแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้ง คุณนิรันดร์ประวิทนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอวาแอดไวซอรี่จำกัด สำหรับบลจ.วรรณ มีกองทุนที่ตอบโจทย์ทีมเมกะเทรนด์โลกอนาคต เช่น กองทุน วัน Metaverse Equity Fund และกองทุน วัน Medical Technology Fund
ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้เทคโนโลยีเป็นอะไรซึ่งเข้ามาครอบงำในชีวิต แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของไม่ว่าคนหรือว่าการลงทุน ซึ่งเราก็มีความยินดีที่จะเสนอกอง One Metaverse เราก็คงเคยได้ยินนะครับว่ามี Cryptocurrency มี เอ็น เอฟ ที มี Metaverse ตอนนี้เรากำลังเอา Metaverse เข้ามาเป็นกองทุนในเมืองไทย โดยการที่เราลงทุนในกอง อี ที เอฟ นะครับที่ชื่อ Round Hill Ball ก็จะเป็นกองทุนเดียวในโลกที่ลงทุน ในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse นะครับผ่านกอง อี ที เอฟ นะครับเราก็จะลงในกองนี้สักครึ่งหนึ่งอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลงทุนใน ตัว อี ที เอฟ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ Communication ก็คือเป็น Infrastructure ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse นะครับส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะไปลงทุนเป็นหุ้นเป็นตัวตัวหุ้นบริษัทที่ลงทุนใน Metaverse ก็เช่น Nvidia เช่นอาจจะเป็น Sony คนทำเกมนะครับหรือว่า Microsoft หรือแม้กระทั่งตัว Facebook ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Meta เองนะครับกอง Metaverse นี่เราก็จะเสนอขายวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับนอกจากนี้เราก็ยังลงทุนในกองทุนที่มีนวัตกรรมโลกนะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็สังเกตว่าหุ้นของโรงพยาบาลทั่วโลกจะขึ้นเยอะมากนะครับ One Hospital ปีที่แล้วก็ขึ้นหุ้นโรงพยาบาลในประเทศไทยก็ขึ้นมาเยอะมากในไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วจนถึง เดือนที่ผ่านมาก็ยังขึ้นอยู่นะครับก็โชว์ให้เห็นว่า นอกจาก Mega Trend ที่ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีโลกเนี่ยเราก็ยังเล็งเห็นว่าการใช้ โรงพยาบาลหรือการใช้ เครื่องมือทางการแพทย์ที่เป็นนวัตกรรมที่ต้องมารองรับกับการกลายพันธุ์ของ ไวรัสสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นเราก็เลยออกกอง MedTech One MedTech นะฮะ Medical Technology เมื่อตอนต้นเดือนมกรานะครับ อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นอีกอีกครั้งหนึ่งที่เราออกกองทุนที่เน้นกับ Mega Trend ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมล้ำสมัย แต่นี้เราก็มองเรื่องการแพทย์ เพราะว่ายังไงคนก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือแพทย์
สำหรับนักลงทุนที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า แปด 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 ต่อ หนึ่ง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วัน แอสเซท ดอท คอม หรือ Facebook One Asset Management
ข้อมูลในงานสัมมนาต่างๆ คุณผู้ชมสามารถกลับไปดูย้อนหลังกันได้ด้วยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook One Asset Management นะคะ ไปลองทบทวนดูนะคะจะได้เห็นโอกาสการลงทุนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแหละค่ะ
ครับ